ไหน
พูดด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับ ติดตัวหนึ่ง มาแล้วครับนี่ หลังแรก แต้มแรก มาแล้ว เมื่อคืนก็ได้ไปตัวหนึ่งครับนี่ โอ้โห ตัวใหญ่อยู่นี่ครับ เก็บเลยครับ เก็บ เช้าแล้วนะครับนี่ หน้าหนาวมันก็จะออกมืดๆหน่อย ลืมเอาไฟฉายมาครับ มีรอยใครดักไหม โอ้ย หนูน้อยกินข้าวโพดหมด นี่ ไม่ได้เอาไฟฉายมา มันก็จะมืดวะนะ หนูน้อยหนูใหญ่ไม่รู้ ไปครับ ยังผมกลัวไม่ลั่น เนี่ยครับ รถกับข้าวมาพอดีเลย นะครับ ไปทางไหนได้เนี่ย โอ้ย ต้องมุดไปนะครับ ฮะ เว้ย หนูกินข้าวโพดหมด หนูกินข้าวโพดหมดครับนี่ แต่ว่ากลับยังอยู่ซื่อๆ ดึงป้ายออก ไปครับ ไปต่อ ไปครับ โอ้ ดูครับ หนูน้อย ทั้งหนูน้อยหนูใหญ่ดึงข้าวโพดออก กลับไม่ลั่น ฉลาด นี่ครับ หนูฉลาด ไปครับ หลังต่อไป เนี่ยเมื่อคืนก็ได้ไปตัวหนึ่งนะ แต่กลับ โอ้ย หนูน้อยมากินเหยื่อหมด เนี่ยครับ เหลือแต่แกนครับ ข้าวโพดปิ้งเรา มันจะเป็นหนูหรือหอยวะ สแกนนะครับ หลังต่อไปก็
อันนี้ตรงนี้ของเฟรมเลย
ใช่
เดี๋ยวสแกน
ไปครับ เนี่ยตะแกนอีกแล้ว
หนูน้อยหนูน้อยกิน
หนูน้อยมันเยอะจังครับ หนูใหญ่ก็เลยจะไม่ได้เลยครับ ปรับ เดี๋ยว ข้างหน้าจะเอา
ที่ใต้
ขี้ใต้มาหาดักครับ เพราะว่าดงนี้มันเป็น ดงหนูใหญ่ครับ ดงตรงนี้มันเป็นหนูตัวใหญ่ มันก็ต้องเอา ขี้ใต้มาใส่ครับ โอ้ยหลังนี้ก็ คือเก่า
ทางมันน่าได้จริง ไหนเฟรม
นี่ครับ
ทางมันน่าทางมันน่า
ไม่ลั่น ยังดีเลยครับแต่กลับไม่ลั่น ลั่นไหม ไม่ลั่นครับ ดูนะอย่างดีเลยนะ
เหยื่อหมดไอ้นั่น เนาะน่าจริงๆเลย
แต่รำคาญหนูน้อยครับ
น่าจริงๆน่าได้ทางดีดี
หลังนี้ไม่รู้ว่าลั่นหรือไม่ลั่น
เดี๋ยว มันสุกร์หน้าเอาขี้ใต้มา
ลั่นปะ
ไหนล่ะไม่ลั่นอ่ะ
เสียดายเสียดาย ไปครับ
ไม่ลั่น
หลังต่อไป จะมีแต้มให้เราอีกตัวไหม ไม่มีครับ เอ๊ะ ยังเหมาะยังเหมาะ แต่ว่ากลับไม่ลั่น เป็นไปได้ยังไง นี่ครับ รอยหนูใหญ่นะครับนี่ เดี๋ยว ศุกร์หน้าจะเอาขี้ใต้มาใส่ครับ เพราะว่าตรงนี้มัน เป็นหนูใหญ่นะครับนี่ ปาด หลังดำเปื้อนเลยดูนะ
ฮะ
ดูนะ
อะไร
ปาด
ของใคร
ของหนูนี่แหละ นี่อ่ะ
เหรอ
เห็นปะครับ
ไหนไหม
หนูแผงกินไอ้ข้าวโพดปิ้งครับนี่เอ้ยยังไม่ตายดีเลยครับนี่
อืม
ดิ้นดิ้นกุกกักกุกกัก
ถ่ายเลยถ่ายเลย
นี่ครับ
อืม
ว่าแล้วมันกัดอยู่ตรงนี้มันต้องติดนี่ครับ หลังตัวยังใหญ่เลยครับ ไปครับไปยูหลังต่อไป นี่ครับ ไปครับ โอ้โอ้ ตรงไหนมีแต้มของเรามั่ง หนูในป่าอ้อยนี่ก็เอายากเหมือนกันนะครับเพราะว่า เป็นหนูใหญ่ กินพวกขี้ใต้ครับ นั่น โอ้ย คือเก่าครับ กับเรา นี่ก็เอาถุงมัดนะครับนี่ อึดเชือกแล้ว นี่ครับ นี่ เชือกมัดกลับ เอ้ย เอาถุงมัดกลับ ดึงป้ายครับ ไปครับ หลังต่อไปของเราเหลืออีกสองหลังครับ สองหลังสุดท้าย ไปครับ ยังนะครับ โอ้ย หลังนี้ไม่ลั่นครับ ไปครับ เอาออกไปยามข้างนอก ไปครับ ไปลุ้นหลังข้างนอก เออ ลืมเลย ตรงนั้นเราก็ดักหลังนึงครับ จะมีแต้มไหมเอ่ย จิ๊บปึ๊ด เอ้ย ตกใจคิดว่ามีแต้ม ไม่มีครับ แต้มตรงนี้ไม่มี แห้ว ติดยากครับ แล้วว่าหนูป่าอ้อยมันก็ติดยากอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่อึดไม่อยากครับ เพราะว่ามันกินอ้อย หลังตรงนาขุยเมื่อคืนก็ไม่ติดครับ ยังเหมาะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ติดครับ ลั่นกับดัก โอ้ย กับก็ไม่ลั่นอีกคือเก่าครับ กับบ่ลั่น หนูไปไสเบิดนี่ครับ เอาป้ายออกครับ หนูมันไปอยู่ไหนหมดครับ เดี๋ยววันศุกร์หน้าครับ เดี๋ยวเราเอาขี้ไต้มาครับ เพราะตรงนี้มันเป็นหนูตัวใหญ่ครับ ที่ผมได้เมื่อกี้ก็ตัวเบ้อเร่อหนึ่งครับ ไปครับ เหลือหลังโน้นอีกฝั่งนั้นครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า นี่ครับ ผลงานเช้านี้ครับนี่ เป็นหนูแผงครับ ยังไม่ตายดีเลยครับนี่ แล้วก็นี่ครับ หนูพุกปะ หนูพุกนะครับ แล้วก็นี่ครับ หนูเชื้อลั่นทุ่งครับ ติดต่อทาง YouTube หนุ่มทุ่งกุลา2นะครับ ถ้าเป็นเฟซบุ๊กก็เดี๋ยวดูใต้ล่างคลิปได้เลยครับ เดี๋ยวจะพิมพ์มาให้ดูครับ นี่ครับ หัวเชื้อลั่นทุ่งด้วยตัวนี้เลย เป็นสูตรป่าอ้อยครับ ตัวนี้สูตรป่าอ้อย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ